สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาเชียร์กีฬากระโดดไกลกันค่ะ วันนี้เรามีการแข่งขันของ3สีนะคะ น้องๆคิดว่าสีไหนจะกระโดดได้ไกลที่สุด
สู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้ สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้สีแดงสู้สู้สีเหลืองสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้
ผลการแข่งขันออกมาแล้วค่ะน้องๆ สีฟ้ากระโดดได้ระยะ1เมตร15เซนติเมตร สีเหลืองกระโดดได้ระยะ120เซนติเมตร และสีแดงกระโดดได้ระยะ1เมตร30เซนติเมตร เอ๊ะน้องๆรู้ไหมคะ ใครชนะการแข่งขันในครั้งนี้ และแล้วคนที่ชนะก็คือ สีแดงนั่นเอง เอ๊ะน้องๆคะ น้องๆสงสัยกันไหม ว่าครูรู้ได้อย่างไรว่าใครชนะ สีแดงสามารถกระโดดได้ระยะ1เมตร30เซนติเมตร สีเหลืองกระโดดได้ระยะ120เซนติเมตร โดย100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร โดยสามารถเทียบหน่วยได้เป็นเท่ากับ1เมตร20เซนติเมตรนั่นเอง สีฟ้ากระโดดได้ระยะ1เมตร15เซนติเมตร ดังนั้นเมื่อปรับหน่วยความยาวให้เหมือนกัน เราจึงพบว่าสีแดงสามารถกระโดดได้ไกลที่สุดเลย โห ยีราฟเต็มเลย ตรงนั้นเนี่ยป้ายเขาเขียนว่าแม่ยีราฟเนี่ยมีความสูง 610 ซม. ก็อ่านว่า 610 เซนติเมตร ส่วนลูกยีราฟเนี่ยสูง 410 เซนติเมตร น้องๆ คะจำได้ไหมว่าการอ่านเซนติเมตรเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมอ่านเป็นร้อยๆเซนติเมตรใช่ไหม พอเกิน100เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยเขามักจะอ่านเป็นเมตรนะคะ เพราะว่า100เซนติเมตรเนี่ยมีค่าเท่ากับ1เมตรนั่นเอง อ่ะและนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสูงของแม่ยีราฟเนี่ยก็คือ 600 เซนติเมตรบวกกับ 10 เซนติเมตรกลายเป็น 610 เซนติเมตร หรือว่าอ่านเป็นเมตรได้ก็คือ 6 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตรนั่นเอง ส่วนความสูงของเจ้าลูกยีราฟเนี่ยดังนั้นเราจะอ่านได้ว่า 4 เมตรกับอีก 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ดูเจ้ายีราฟแล้วเนี่ยเราไปเดินดูอีกดีกว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง นั่น เจ้าช้างนี่นะโอ้โหมีตั้งหลายอย่างเนี่ยไม่ได้มีแค่ช้างนะคะมีทั้งช้างทั้งกวางทั้งเจ้าลิงเต็มไปหมดเลยเอ๊ะพี่เออยากรู้จังเลยค่ะว่าช้างเนี่ยเขามีความสูงเท่าไหร่ เราไปลองวัดกันไหม แต่มีความลับอย่างหนึ่งนะที่พี่เอไม่เคยบอกใครเลยพี่เอเนี่ยมีพลังวิเศษสามารถเสกตลับเมตรได้ <laughs> ทีนี้เนี่ยพี่เอจะเสกตลับเมตรเนี่ยมาวัดเจ้าช้างตัวนี้ ฮ่า เห็นไหมคะมีตลับเมตรขึ้นมาจริงๆด้วย เจ้าช้างตัวนี้เนี่ยพี่วัดได้360 เซนติเมตร น้องๆช่วยพี่เยาคิดหน่อยนะคะว่า ที่พี่เยาวัดเมื่อกี้360 เซนติเมตรอ่านเป็นเมตรได้อย่างไร อ่านได้อย่างไร ถูกต้องนะคะอ่านได้เป็น3 เมตร 60 เซนติเมตรนั่นเอง เฮ้หลังจากวัดเจ้าช้างแล้วเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมีน้องลิงด้วยพี่เยาอยากรู้จังเลยนะว่าน้องลิงมีความสูงเท่าไหร่ พลังวิเศษจะออกมา เอ๊ะเอาไปวัดน้องลิงน้องลิงมีความสูงที่อ่านจากตลับเมตรได้ก็คือ120 เซนติเมตร น้องๆคะ120 เซนติเมตรเนี่ยก็มาจาก100 เซนติเมตรบวกกับอีก20 เซนติเมตรใช่ไหม เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า100 เซนติเมตรเนี่ยมีความหมายเท่ากับ1 เมตรดังนั้นเราสามารถอ่านความสูงของน้องลิงตัวนี้เนี่ยได้เป็น1 เมตร 20 เซนติเมตรนั่นเอง หลังจากที่เราได้ลองวัดความยาวกันเป็นแล้วเนี่ยแล้วเราก็คาดคะเนความยาวกันได้แล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยเราลองมาเปรียบเทียบความยาวกันหน่อยแล้วรู้ไหมทำไมพี่อยากให้น้องๆเรียนเรื่องเปรียบเทียบความยาว เพราะว่าเจ้าหมีแพนด้าสองตัวนั้นที่น่ารักน่ารักอ่ะเขามีความสูงใกล้เคียงกันเลย เราลองไปเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าใครสูงกว่ากัน พลังวิเศษจงออกมา เอ๊ะ แพนด้าตัวแรกวัดความสูงได้90 เซนติเมตร วัดอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะแพนด้าตัวที่สองวัดความสูงได้85 เซนติเมตร โอ้โห ถ้าพี่เหี่ยวไม่ ดึงตลับเมตรมาวัดเนี่ยแทบจะมองไม่ออกเลยนะคะว่าเขามีความสูงต่างกัน แล้วถ้าพี่เยาถามน้องๆล่ะว่าแพนด้า2ตัวนี้เนี่ยเขามีความสูงต่างกันกี่เซนติเมตรคะ ทำยังไง ถูกต้องนะคะก็คือนำความสูงของตัวที่สูงมากกว่าเนี่ยมาลบกับความสูงของตัวที่สูงน้อยกว่าก็คือนำ90 มาลบกับ 85 ดังนั้นคำตอบก็คือแพนด้า2ตัวนี้เนี่ยมีความสูงต่างกันอยู่5เซนติเมตรนั่นเอง ไปเที่ยวสวนสัตว์ต่อดีกว่ามีโซนไหนน่าสนใจอีกบ้างนะ ทางนั้นเนี่ยเป็นป้ายบอกทางไปดูสัตว์ที่อยู่ในอากาศหนาวๆไปดูกันดีกว่า มาถึงแล้ว ที่นี่เนี่ยมีสัตว์ขั้วโลกอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะน้องๆเห็นไหมคะว่าตรงนั้นเนี่ยมีเจ้านกเพนกวินน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีเจ้าหมีขั้วโลกด้วย เขาอยู่คนละตู้กันนะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันถ้าอยู่ด้วยกันเดี๋ยวเขาก็กินกัน <laughs> ดังนั้นก็ต้องจับแยกกันใช่ไหม อ่ะน้องๆคะเราลองมาวัดความสูงเปรียบเทียบของ สิ่งมีชีวิต2ตัวนี้กัน พี่เยาจะใช้พลังวิเศษอีกแล้วนะ อ๋อตลับเมตรของพี่เยาเนี่ยวัดเจ้าเพนกวินได้110เซนติเมตร ไปวัดเจ้าหมีขั้วโลกบ้าง โอ้โห ตลับเมตรพี่เยาเนี่ยวัดเจ้าหมีขั้วโลกได้สูง240เซนติเมตรเลยค่ะน้องๆน้องๆจำได้ไหมคะว่าที่พี่เยาเนี่ยวัดอะไรแล้วหน่วยในตลับเมตรพี่เยาจะเป็นเซนติเมตรใช่ไหมแต่ถ้าค่าที่อ่านได้เนี่ยเกิน100เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยเขาจะนิยมอ่านเป็น1เมตรกับจุดๆๆใช่ไหมหรือว่าเป็นเมตรกับจุดๆๆเพราะว่า1เมตรมีค่าเท่ากับ100เซนติเมตรนั่นเอง ในที่นี้เนี่ยเจ้าเพนกวินมีความสูง110เซนติเมตรก็เท่ากับว่า100เซนติเมตรแรกเนี่ยมีค่าเท่ากับ1เมตรแล้วก็อีก10เซนติเมตรหลังเนี่ยก็คือ10เซนติเมตรดังนั้นความสูงของเจ้าเพนกวินก็คือ1เมตร10เซนติเมตร ส่วนความสูงของเจ้าหมีขั้วโลกตัวนั้นล่ะ เท่าไหร่คะ ก็จะได้เป็น200เซนติเมตรแรกก็คือ2เมตรอีก40เซนติเมตรยังไม่ถึง100เซนติเมตรใช่ไหมคะก็อ่านแค่40เซนดังนั้นเนี่ยความสูงของเจ้าหมีขั้วโลกตัวนี้จะมีความสูงเท่ากับ2เมตร40เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าใครสูงกว่ากันใครคะ หมีขั้วโลกสูงกว่าเพนกวินนั่นเอง โอ้วันนี้สนุกสุดๆไปเลย แต่เอ๊ะ ยังวัดได้ไม่หนำใจเลยพี่โยไปหาอะไรวัดต่อดีกว่า เอ๊ะ ตรงนั้นเนี่ยมีประตูตั้ง3บานแน่ป้ายบอกว่าประตูแรกเป็นประตูเสือ น่าสนใจ ประตูที่2เป็นประตูของหมี ประตูที่3เป็นประตูของช้าง น้องๆ คะ เราเคยวัดทั้งความสูงของสัตว์ ความยาวของธงไปแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาวัดความกว้างของประตูกันบ้างดีกว่า พี่เอลจะเอาอุปกรณ์พิเศษของพี่เอลมาแล้วนะ ไปเลย ไปวัดความกว้างของประตูเสือให้พี่เอลหน่อย ประตูเสืออ่านค่าได้180 เซนติเมตร โอ้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถแปลงเป็นเมตรได้ยังไงคะ100 เซนติเมตรแรกก็คือ1เมตรใช่ไหม ดังนั้นก็เลยอ่านว่าประตูเสือเนี่ยมีความกว้าง1เมตร80 เซนติเมตร ต่อมาไปวัดประตูที่2กัน ประตูที่2อ่านได้260 เซนติเมตร ดังนั้นเนี่ยเราสามารถอ่านเป็นเมตรได้ยังไง200 เซนติเมตรแรกจะแปลงเป็นเมตรก็คือ2เมตรใช่ไหม เพราะว่า1เมตรมีค่าเท่ากับ100เซน100เซนเท่ากับ1เมตร ดังนั้นเนี่ยประตูหมีเนี่ยมีความกว้างเท่ากับ2เมตร60 เซนติเมตร เหลืออีกประตูหนึ่งนะ ไปวัดกันฟับ โอ้โห ประตูช้างนี่กว้างจริงๆเลย ประตูช้างเนี่ยพี่เยาอ่านจากตลับเมตรได้เป็น370 เซนติเมตร ดังนั้นเนี่ยเราจะอ่านเป็นเมตรได้ยังไง น้องๆช่วยพี่เยาคิดหน่อยค่ะ ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยประตูช้างจะมีความกว้าง3เมตร70 เซนติเมตรนั่นเอง แล้วน้องๆคะ ถ้าพี่เยาแอบถามว่าประตูไหนเนี่ยมีความกว้างน้อยที่สุดไปมากที่สุดคะ เราสามารถสังเกตง่ายๆจากหน่วยที่เป็นเมตรใช่ไหมคะ ไม่เท่ากับสักประตูเลยใช่ไหม1เมตรกว่าๆ2เมตรกว่าๆ3เมตรกว่าๆดังนั้นเนี่ยเราสามารถนำเมตรเนี่ยมาเทียบกันได้เลย ประตูเสือกว้างน้อยสุด ต่อมาประตูหมีกว้าง ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือ2เมตร ประตูช้างก็คือที่ตัวเลข3เมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นเล็กสุดคือเสือ หมีแล้วก็ช้าง น้องๆคะพี่ยังมีทริคเล็กๆมาบอกนะคะว่าการที่เราเขียนหน่วยเมตรกับเซนติเมตรเนี่ยเราสามารถเขียนตัวย่อได้นะ ได้ดังนี้หน่วยเมตรตัวย่อก็คือมอม้าจุดเซนติเมตรตัวย่อก็คือซอโซ่มอม้าแล้วก็จุด โดยที่เราสามารถเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ หน่วยเมตร เป็นมอจุดใช่ไหมคะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษคือ m เล็กแล้วก็จุด ส่วนเซนติเมตรเนี่ยก็คือ c เล็ก m เล็กแล้วก็จุดนั่นเอง เจ๋งใช่ไหม